เข้า Messenger ไม่ได้ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว ก็ค้างอยู่อย่างนี้ หรือจะเข้าทางเฟซ คลิกที่ chat box ก็ค้างอยู่อย่างนี้ เข้า Messenger ไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบครับ เข้าไปในแอปการตั้งค่าครับ เลื่อนหาแถบแอป แอปพลิเคชัน หรือตัวจัดการแอปครับ เมื่อเจอแล้วคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วเลื่อนขึ้นหาแอปพลิเคชัน Messenger ครับ เมื่อเจอแล้วคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ เลื่อนขึ้นหาที่เก็บ เจอแล้วคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ คลิกที่จัดการข้อมูลครับ คลิกตกลงครับ กดย่อหน้าจอและปิดได้เลยครับ หาแอป Messenger ครับ เจอแล้วคลิกลงไปหนึ่งครั้งครับ เลือกบันทึกข้อมูลครับ เลือกบัญชีเพื่อเข้าสู่ระบบครับ เลือกไม่ใช่ตอนนี้ครับ เลือกตกลงครับ เลือกไม่ใช่ตอนนี้ครับ เรียบร้อยครับ เราสามารถเข้าใช้งานในแอป Messenger ได้เรียบร้อยแล้วครับ คือทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์คลิป ฝากกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยครับ บุญรักษาทุกท่าน สวัสดีครับ